โอเคครับโอ้โห seed แม่งเยอะมากครับ เฮ้ยโอบเสียง Dragonfly โอบ Dragonfly มา
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบบคอยนิดนึงคอยนิดนึง
เสียง Dragonfly แน่ๆเสียง Dragonfly แน่ๆกูมั่นใจมาก
มาเร็วมากพี่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคืออะไรรู้ไหม
คือ
เก็บข้าวของแล้วรีบหนีเร็ว
หนีแล้วมันไม่ใช่เรื่องปกติคุณมันไม่ใช่เรื่องปกติมันไม่ได้มาตามฤดู
เก็บข้าวของแล้ววิ่งให้ไวเลยครับ
มาแล้วพี่หนีแล้ว
ออกให้ห่างจากฐานไกลไอ้แล้วทำไมพี่ต้องวิ่งเข้าไปในนั้นด้วยวะ
ไกลพอยังวะเนี่ยไกลพอยังไกลพอยังวะ
เอา ไกลเอาแบบที่มั่นใจว่ามันจะกลับไปไม่ถึงบ้านเราอะ
มันอยู่ไหนไม่รู้คุณแต่ว่าเราออกมาไกลพอสมควรนะผมคิดว่ามันไม่น่าเกิดใกล้บ้านแล้ว หรือว่า
มันมาหรือยังแค่นั้นแหละ
มันมาแล้วเสียง
Surprise, motherfucker.
มันมาแล้วมันตามตูดกูมาตอนไหนเนี่ยโอ๊บ
ไหนวะไม่เห็น
อยู่ข้างหลังมึงอะอยู่ข้างหลังมึงเมื่อกี้มันตัวเบ้อเร่อเลย
เฮ้ยผมไม่เห็นมันอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นแบบว้าว
โอเคกูเห็นแล้ว
มัน ไอ้เหี้ย
กูเห็นแล้ว มันอยู่ในความมืด
มันอยู่ในความมืดมันแฝงกายไอ้เหี้ยกูตกใจเลยเนี่ยแม่ง
มันอยู่ในความ มันอยู่ในความมืดมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันตามเราอ่ะมันตามเรา
เชี่ยจริงวะเนี่ยโอ้ my god
มันบินตามไอ้เหี้ยมันตามจริงจัง
เฮ้ย บ้าปะเนี่ยเฮ้ยเหี้ยมันตีเชเตอร์แล้วเชเตอร์หนี อุ้ยอะไรอะเชเตอร์หนี เชเตอร์
คือนั่นแหละที่ผมกำลังจะบอกมันพุ่งเป็นเส้นตรงแล้วทิ้งเป็นแบบทางไฟไว้ข้างหลังอ่ะ
ชี้สัสแล้วมันตามอ่ะมันตามเรื่อยๆเลยมันตามอะไรมึงตามเชเตอร์เหรอเชี่ยเมื่อกี้ตอนเชเตอร์ติดไฟผมดูแม่งตายแล้วเนี่ยมัน panic วิ่งไปเฮ้ยมันยังตามเราอยู่เลยโอ้มันยังตามเราอยู่เลย
คำถามคือมันตามใครอยู่
เฮ้ยมันควรจะไปแล้วดิมันควรจะไป target อย่างอื่นป่ะ
หรือถ้าเอาไอ้เหี้ยคือมันเหมือนมันเหมือนตามเราแบบเรื่อยๆอ่ะคือแม่งคือมันมีเรดาร์ตามมึงอยู่อ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือกูจะตามหามึงอ่ะ
โอ้ my god ไอ้เชี่ยมันคายละลูกลาวาออกมาด้วย
ไม่มันไม่ได้คายลูกมาว่ามันคายก้อนไฟออกมาเหมือนภาคปกติอ่ะ
มันน่าจะมีวิธีล่อมันดิวะอะไรสักอย่างอ่ะเอาไงดีวะหรือเอาขี้เถ้าให้มันกินเหมือน Don't Starve Together ปกติดีป่าวะ
พี่ครับให้กู spoil ตรงนี้เลยนะขี้เถ้าจะยิ่งทำให้แม่งแย่
เชี่ยจริงวะเนี่ย
คือถ้ามันเหมือนว่ามันกินขี้เถ้ามากพอมันจะ enrage อ่ะ
โอ
เหมือน้ไอ้
เฉียดเฮ้ยหมู่บ้านหมูอีกที่หนึ่งว่ะตรงเนี้ย
เดี๋ยว ชนพื้นเมืองเข้าใกล้ไม่ได้มันไม่หยุดมันจะตีคุณด้วยช้อนน่ะ
ไอเชี่ยจีโนซาจีไม่ได้แล้วงั้นต้องลงรูพี่ว่าถ้าลง wormhole รอด
เดี๋ยวพี่คิดมันจะรอดจริงเหรอเหมือนผมเคยได้ยินว่าถ้าในภาคปกติอะบอสบางตัวมันลง wormhole ได้นะ
ไอ้เฮียจริงปะเนี่ย
จริงแล้วให้กูคิดแบบแย่สุดคือ mod นี้ว่าทำแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยแต่อย่างน้อยถ้ามันลง wormhole มันก็ออกไกลจากบ้านนะเว้ย
ถ้าเกิดพี่ลง wormhole แล้วจากนั้น 2-3 วันต่อมามันยังตามมาหาพี่ได้เนี่ยคือมึงนั่นแล้วอะ
โอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมึงเอากูไปเหอะไอ้สัตว์
พี่ต้องหนีแบบนั้นอะจนกว่าจะหมดฤดูอะไม่รู้แต่ผมมองไม่เห็นข้างหลัง กูเกลียดมากเลยกับการที่กูต้องเดินผ่านทุ่งหญ้าสะวันนาเนี่ย
ดิตามทางถนนไว้ตามทางถนนไว้ ชิบหาย ชิบหาย โอ้ย
โอ้โหกูเห็น 2-3 ตัวพี่แม่งวิ่งผ่านแม่งทุกที่เลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มันอยู่ตรงทางเท้าหมดเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะเดินบนทางเท้าไว้ไอ้ชิหมามาวันนี้
โอ
มัน้ตามมา ยังตามมาอยู่
ไอเชี่ยจริงปะเนี่ยมันยังตามมาถึงบ้านเลยเหรอ
ไฟไหม้ไฟไหม้เชี่ยกูต้องเปิดไอฟิงโกทิ้งไว้แล้วกูหนีก่อน
ไอฟิงโกเปิดยัง
เปิดแล้ว
วาร์ปลงรูอ่ะวาร์ปลงรูวะตรงนี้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 แถวนี้มีอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยโอเอซิสไปดูไหมไปดูโอเอซิสไหมดีนะเนี่ยอย่างน้อยเรายังมีเชเตอร์และเชเตอร์ยังไม่ตายแม่งถือเป็นอะไรที่โชคดีมากคุณเฮ้ยโวโกสโอ้ยพายุ
ไอ้เชี่ยร้อนร้อน พี่ tentacle เต็มเลยนะ เดี๋ยว
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรโอบโอบระวัง
ไอ้เชี่ยแมงป่องปะเนี่ย
โอบหมวกโอบหมวกไม่ใช่หมวกกันนะ
แมงป่องจริงแล้วกูไม่น่าเข้าไปแล้วพี่
ไอ้เหี้ยแล้วถัง
เชตเตอร์เชตเตอร์ถอยออกมาถอยออกมา
เชเตอร์โอ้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 เยอะเยอะแถวนี้เยอะจังอะ
เร็วกว่านี้ โอเอซิสมันไกลมากเลยนะ
ไกลมากเลยเหรอ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งแม่งมีแมงป่องออกมาอย่างนั้นคือเราจะตายเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะนั่นน่ะ
แป๊บหนึ่งนะเรากลับไปทำ research goggle ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโวโกด
Research Goggle มันทำไม่ได้มันทำได้แค่แฟชั่น goggle
เฮ้ยทำได้เราทำได้เราทำได้หมดเลยไม่ใช่เหรอก็
ที่
mod นี้มันทำได้นี่
แต่ที่บ้านเราเออกลับไปกลับไปกลับไป แป๊บแป๊บ
มันจะตามมันตามเรามาถึงนี่ไหมหรือมันอยู่บ้านเลยเนี่ยอย่าบอกนะกลับไปกูเหลือศูนย์อีกรอบหนึ่งนี่กูจะโกรธมากเลยแหละมันยังอยู่ไหม
มันยังอยู่มันยังอยู่ไอ้เอเลดแหละ
บราเอาโบดัสไปล่อมัน
พี่อาจจะตายได้เลยนะเอามาเอามาเอามานี่
ไอเชี่ยหมา
โอ้ใช่หมาก็มาเวเลยเฮ้ยเฮ้ย Antlion ก็มาไอเด็กเหี้ย
จริงปะเนี่ย
จริง
หมายถึงวาร์ปมาเหรออ๋อหลุมใช่ไหม
โอ้โหนี่ไงนี่ไง ไม่ไอหลุมอะโอ้เมนเอ้ยพี่เกาะผมเหลือ28นะที่หัวมีอีกอันสักใบไหม
ที่อยู่กับเชสเตอร์เชสเตอร์หมามาแล้วป่ะ
หมาแม่งมาแล้วไม่ทันแล้ว
หมามาแล้ว หมามาแล้วโหเยอะมากฮัลโหล
tentacle ตอนกูอยากได้มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไอ้เชี่ยหมาไฟพิเศษมาไอ้เชี่ย
อุ้ยหมาอะไรอุ้ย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  oh my god แม่งพ่นไฟ ว้าย แย่แล้วดับไฟ ใสโอ้ยโอ้ยติดไฟติดไฟ
มันตัวมันช้า โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยเชี่ย เชสเตอร์เชสเตอร์ทางนี้ลูกโอ้
ดับเร็วดับดับดับเออ
เป็นล้านเลยเจ้าค่ะโอ้โหแม่เจ้าโว้ย
โอ้ my god ตายของไหม้หมดเลยของไหม้หมดแล้ว
ทำอะไรไม่ได้กูจะร้อนตายแล้วด้วยผมแม่งไฟเต็มเชสเตอร์ตายแล้ว
ไม่ ไม่
Dragonfly มันตามพี่มันตามแบบจริงจังด้วยเมื่อกี้
เราย้อนกลับมาในวันที่58นะซึ่งตอนนี้ผมกำลังลำดับความคิดอยู่ มาเก็บมะเขือเทศ โอบตายหรือเปล่า
น่าจะยังตายอยู่หรือเปล่า
โอ้เมื่อกี้คือเชสเตอร์ตายนี่คือแบบสิ้นหวังเลยครับผมพูดเลยจริงเมื่อกี้ Dragonfly แม่งเร็วมากเลยนะเพราะ Dragonfly มันเป็น unit ที่วิ่งเร็วมากๆเลยนะ
แล้วพี่เห็นไหมล่ะแม่งสไลด์อะสไลด์แบบมีไฟลุกที่พื้นด้วยอะ
โอเค โคตรแย่เนี่ยแหละ โอเค ดีเลยคาติกำลังขาดพอดี ของกำลังขาดไอ้เชี่ยมันจะมาอีกไหมเนี่ย มันมาอีกแหละผมว่า
ก็ต้องมา
<laughs> มันจะมาอีกแน่นอน เพิ่มแม็กเลือดก่อนโอบกินฮิวเลือดก่อนเลยตอนเนี้ย
ผมรู้สึกไม่อยากไอ้นั้นเลยเพราะว่ากูรู้เลยว่าเดี๋ยวกูต้องตายอีกรอบแน่ๆแล้วที่กูเพิ่มไปมันก็จะไม่มีความหมาย พวกกูจะสู้แบบคนจนตอกดีไหมเนี่ยจู๊กเท่าที่จะทำได้อะ
มันไม่กลับเป็นร่างเดิมเลยนะ ชี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาไงจะหนีหรือจะสู้
ไอ้เหี้ยสู้ไหวเหรอวะจริง
ไม่รู้จะหนีไปแล้วไม่รู้จะไปยังไงหรือจะสู้ตายแล้วเรียนรู้มันเป็นยังไง
เฮ้ยโอ้โหใช้คำนี้ได้มา
เรามี Bite the Dust กันอยู่แล้วอะเร็วคราฟชุดคราฟอะไรเร็ว ทำแฮมแบดได้อีกสักอันไหม
หมดแล้วอ่ะเนื้อหมดแล้ว
เดี๋ยวไอ้เชี่ยนี่มึงกูไม่อยากเสียเลือดแบบโดยใช้เหตุอะ
ยังไง ไงวะฮะ ตบก่อนได้เปรียบเว้ยโอบนั่นไม่ใช่เกาะใส่อะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว
กูทำอยู่ใจเย็นๆ
ไฟไหม้
เปิดไอฟิงโกน
Emergency Mode มันเปิดเอง ไม่เหรอ
เผื่อมันไม่ทัน เดี๋ยวตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กูยังไม่เคยคราฟหอกเลยเป็นไปได้ไงวะ
ออบนี่ห่ออยู่นี่ห่ออยู่นี่ห่ออยู่นี่ ยังไงวะฮะ ยังไงวะ ฮะเฮ้ยอะไรอะไรเราไม่โอ้ยไม่ใช่โอ้ เดี๋ยวทางไฟโอ้ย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 จะตายแล้วโอ้ยเฮ้ย โอ้ยทีเดียวหมดแล้วเนี่ย
โอ้ไอสัตว์เอ้ย
โอบถอยโอบถอยไปโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วก็ไฟตีหมูเหรอชิบแม่งแล้วลาลาลา
มันเร็ว เร็ว
เป็นไงตอนนี้สู้เป็น option อยู่ไหม
งั้นมีอีก option หนึ่งเว้ย
อ่ะคือ
ส่งกูไปตาย
อีกแล้วเหรอ
ถ้าผมลองคิดโง่ๆว่าถ้ากูไปดึงความสนใจมันแล้วกูออกไปตายแบบไกลโพ้นน่ะแล้วกูตายอ่ะมันอาจจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ได้นะ
ไม่คิดว่ามันจะเดินกลับมาหาพวกกูบ้างเหรอวะ
ไม่รู้แต่ตอนมันอยู่บ้านแล้วทำไมมันไม่ไปไหนวะหรือมันอยู่พยายามตามมาที่บ้านวะ สิ่งเดียวที่กูคิดได้ตอนนี้คือมันมามึงอยากได้บ้านกูใช่ไหมมึงเอาไปเลยเดี๋ยวกูออกไปเอง
มึงไปเองก็ได้ถ้ามึงอยากได้นักอ่ะ
มึงอยากได้บ้านกูมึงเอาไปเลยกูไปเองก็ได้เก็บข้าวเก็บของเร็ว เร็วย้ายย้ายย้ายหนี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 มึงอยากได้มึงเอาไปเลย
สามครั้งแล้วเอ้ยครั้งเนี้ยมาแล้ว
ไม่สิ เราควรจะ
มาแล้ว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 อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย
เรา มันตามผมมันตามผม ไม่มันไม่ได้ตามกูมันตามพี่
คือมันตามกูแบบไร้เหตุผลนะอยู่ดีๆมึงก็ตามอ่ะมันไม่ได้ target พี่นะเพราะวงมันคือมันเหมือนเดินเล่นตามกูอ่ะแต่ลองดูเดี๋ยวพี่ลองหลอยแม่งดู
ก็ใช่
มันพุ่งแล้ว โอ้ย ไม่ทันน่ะมันเร็วมาก
เร็วขนาดนั้น
โอ้ยทำไงดีวะคิดดิ ไอ้เหี้ยมันกลับมาต้นวันที่59อ่ะ
ผมว่า ยกบ้านให้มันไปเลยให้มันอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
หรือเราลงถ้ำไปดีวะเราตีเดี๋ยวพี่ตีมันแล้วก็รีบหนีแล้วลงถ้ำดีกว่าวะมันเกลียหมดแล้วมันไล่เผาทุกอย่างเลยอ่ะโคตรแย่ ไอเวน สมแล้วที่มึงเคยเป็นบอสที่เก่งที่สุดในสี่ฤดูอะนะพี่รู้แล้วเดี๋ยวพี่จะล่อมันเองเดี๋ยวพี่มาล่อเองงั้นเดี๋ยวพี่ฝากเชสเตอร์ไว้หน่อยแล้วกันเชสเตอร์ฝากด้วยนะและลาก่อน
เดี๋ยวผมร้อน
มาจังหวะนี้แหละ ผมจะสละตัวเองไปเลยลูกดอกแชท มาทางนี้ มาไอ้กลวก มาอุ้ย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 ว้า ถ้ำมีถ้ำแถวนี้ป่าวะ มาดิมาทางนี้มาทางนี้ไอ้กลวกเอ้าไปยิงนกอีกเจอทางลงถ้ำแล้วโอเคโอเคเตรียมขุดทางลงก่อนแล้วเข้าขุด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 โอเคมาเฮ้ยตีจังหวะนี้แหละ ลงถ้ำไปเลย ถ้ามันตามกูมาในถ้ำได้กูจะโกรธมากเลยนะเว้ยเคลกูพูดก่อนเลยอ๋อไม่ใช่เคลไม่ได้คนทำมอดนี้
ไม่เคไม่เกี่ยวไปอ่านมาในมอดอะเดียครอปอะถ้ามันโผล่มาแล้วเราหนีลงถ้ำอะมันจะทะลุกำแพงเพดานถ้ำลงไปหาเรา
อ่ะ เฮ้ยทะลุกำแพงลงมาเลยเหรอ
ถ้าเกิดว่าลงถ้ำตอนเดียครอปมามันจะทะลุ ceiling ลงไปในถ้ำกูไม่รู้ว่าตัวอื่นเป็นไหมเพราะกูอ่านแค่เดียครอป
ไม่ตามนะไม่ตามนะตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่
ว่าเอ้ย thermostone
พี่ไม่รู้มันกลับพี่ไม่รู้ว่ามันกลับบ้านหรือเปล่านะ
ตอนนี้ผมอยู่บ้านอะ นั่งภาวนาว่าจะไม่มีเหี้ยอะไรโผล่มา
แป๊บนึงนะ โหหมู่บ้านกระต่ายว่ะสั่งกระต่ายไปตบ Dragonfly แม่งแล้วกระต่ายก็กลายเป็นเนื้ออย่างน้อยถือว่าผมได้ล่อมาไกลอยู่นะ หวังว่ามันจะไม่กลับบ้านแล้วกันโอบไปเอาเชสเตอร์กลับไปแล้วใช่ไหม
มีเนื้อ ใช่ครับมีเนื้อที่กูกินไม่ได้กับผักที่กำลังจะเน่า
โอเคโอเคคือฤดูนี้มันทำให้อาหารมันเน่าเร็วขึ้นมากเลยนะฮะตอนนี้ผมไม่กล้ากลับไปทางเดิมผมกลัวมากผมกลัวว่าขึ้นไปปุ๊บมันจะแบบกูรอมึงมานานละแดกแม่ง
ก็เดี๋ยว ที่เลย
เดี๋ยวหาทางอื่นกลับขึ้นไปก่อนตอนนี้โอ้ตอนนี้ข้างบนเป็นไงบ้างเปลี่ยน
เรายังไม่เห็นโอเปียมในเรดาร์
โอ้มีโอเปียม
ไม่สิไอโอเปียมตัวนี้แม่งไม่สามารถ detect ได้ด้วยเรดาร์ได้
เออว่ะคนละตัวแม่งไม่ได้โอ้แล้ว antlion อีกอะแล้วหมาอีกอะเออหมามาวันไหนเนี่ย60เปล่า How attack today Oh my god
หามา เกาะก็ไม่มีหนังม้วนสุดท้ายขอทำกันแล้วกันนะ
ทำเลยทำเลยทำเลยหน้านี้น่าจะเป็นทางตรงประตูเลยนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด โอ้ยร้อน ดับร้อนก่อน โอเค มาแล้ว พี่ว้ากลับมาบ้านแล้ว อาหารอาหาร
โอ้กูตายห่าแล้วผมไม่ได้หยิบออกมาด้วยสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมี thermal root seed อยู่ในนี้ โอเค ดีนะกูวางแผนไว้แล้ว โอเค ท้องอิ่มอีกครั้งด้วย thermal root seed เต็มลงรูเลยแป๊บนะรูอีกฝั่งอยู่ไหนนะ
ไอ้เชี่ยลุยฝั่งนี้มันไปสวรรค์หน้านะอย่าขยับมากนะไม่งั้นแม่งโดนตื้บ
อะไรถ้าสีฟ้าสีฟ้าก็สวรรค์หน้าสีน้ำเงินก็สวรรค์หน้า แม่งเลยไปดีสักจุดเลย
แล้วผมว่าเราต้องโดดไปรอฝั่งนั้นก่อนไม่งั้นมันก็อยู่แถวบ้านเราอะดิ
เออว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีหัวหมูทำไมกูไม่ตีมา นี่เอาจริงนะ ถ้าไม่มีเชสเตอร์นะเราชีวิตเราจะลำบากกว่านี้อีก ตอนนี้ผมใช้ plant food ได้อีกครั้งเดียวนะ เพราะว่า plant food เนี่ยไม่ควรจะใช้หมดนะครับเผื่อใครอาจจะไม่รู้ โอเค มาเคียวแล้ว ไอเชี่ยอุณหภูมิข้างนอกคือ 81 องศา มึงเผากูเลยก็ได้ ถ้าขนาดนี้น่ะ
โอ้ยเทอร์โมไอ้สัตว์ thermo เฮ้ยพี่ที่พื้นที่พื้นหนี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 
พื้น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 โอ้ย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 พังพังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เล็งกูเล็งกูด้วย หมดแล้วใช่ไหมผมก่อไฟเย็นเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเราก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้เปล่าวะ
เสี่ยงไฟทีละตัวไปเลยดีกว่าทุบแม่งให้ตายให้เร็วที่สุดอะ
drop แล้วไฟเลย
เออทุบแม่งให้ตายให้เร็วที่สุดอะ
drop มาแล้ว
ทุบแม่งเลย
บวกไปดิบวกไปเลย ก็มาดิวะไอหมาโง่เฮ้ยมาไฟมาไฟระวังเราไฟนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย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 ไฟไฟโอ้โหแรงแรง
ไอ้เชี่ยไฟไหม้ ไฟแรงมากไอ้สัตว์เอ้ยกูว่า
ไฟโคตรแรงเลย
this is a mistake แหละไอ้สัตว์ไฟแม่งแรงมากมันไม่เหมือนหมาน้ำแข็ง
ไฟแรงมาก เฮ้ย slow กูตาย เฮ้ยได้ยังรอดยังรอดกู
อะไรพี่วิ่งไปตรงนั้น
speed มาแล้ว โอบเลือดหนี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 อย่างเดียวก็ได้ตอนเนี้ยเร็วเข้ารีบไปที่หลุมเลย
as soon as possible อะ
หนีเร็ว
โดดลงหลุมเลยโดดลงหลุมเลยถ้าเป็นไปได้
หลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหน หลุมหลุมหลุมโดดเร็ว
นั่นน่ะ ผมไปก่อนนะ
ไปไซ